บุญนำพาที่ได้มาสระบุรีกะรีปั๊บของที่นี่มีชื่อ เรื่องลือไกล
เราเห็นตรงกันใช่ไหมครับ
สาวก็สวยโสภา
เราอยากได้
ไม่น้อยหน้ากว่าใครเห็นแล้วหลงไหลสวยบาด
เราอยากได้เมืองที่มีความเสี่ยงน้อย ใช่ไหมครับซึ่งเราเรียกว่า นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับกราบขอบพระคุณนะครับคุณเจริญชัยเฉลียวเกรียงไกรนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทปูนซีเมนต์ไทยแก่งคอยจำกัดและก็ในนามของประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสระบุรีด้วยครับ
บูรณาการความร่วมมือ ปัดเป่าภัยคุกคาม ขับไล่ความมืดมิด คืนความสว่างไสว แผนงานแก้จน แผนงานชุมชนนวัตกรรม แผนงานเศรษฐกิจฐานราก แผนงานพัฒนาเมือง
หลักคิดของบพทเป็นหลักคิดเชิงการวาง positioning นะครับแล้วก็การจัดตั้งองค์กรเลยคือเราเป็น Catalyst for Change เราคือองค์กรการบริหารการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ โดยใช้ทุนวิจัยนวัตกรรมเป็นเครื่องมือสำคัญ เรามีคอนเซปต์การทำงานอยู่ สามคำที่สำคัญได้แก่ข้อมูลกลไกกระบวนการ
เป้าหมายการหลุดพ้นความยากจนของกลุ่มเป้าหมายที่เราทำงานเนี่ยเข้าไปอยู่ในแผนยุทธศาสตร์ของจังหวัด เรามีฐานข้อมูลอยู่ในระบบแอปพลิเคชันที่มันสามารถใช้ได้เลยเนี่ยเราสามารถ
มองหาข้อมูลทางการตลาดนะครับเพื่อสร้างโอกาสใหม่ๆในการสร้างธุรกิจให้ตัวยั่งยืนขึ้น
สำหรับตัวกรอบชุมชนนวัตกรรมเนี่ยก็จะเป็นการผสมผสานกันระหว่างการนำความรู้ที่มีอยู่ของฝั่งมหาวิทยาลัยนะคะที่เป็นเทคโนโลยีพร้อมใช้หรือว่านวัตกรรมพร้อมใช้ค่ะไปพัฒนาร่วมกับชุมชนนะคะผ่านกระบวนการเรียนรู้ที่เราเรียกว่า Learning and Innovation Platform นะคะหรือว่า แอล ไอ พี ค่ะ
บพท พลังความรู้ พัฒนาคน พัฒนาพื้นที่
ขอเข้าไปมีส่วนร่วมในการเอา อี เอส จี เข้ามาใช้ในการดำเนินธุรกิจของเรา
ซี จี เอช เชื่อว่า อี เอส จี ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือเพื่อสร้างการเติบโตในระยะยาวให้กับธุรกิจ แต่ยังคงเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ทุกภาคส่วนได้ลุกขึ้นมาร่วมมือกันแก้ไขปัญหาวิกฤตที่เกิดขึ้น เพื่อนำพาโลกใบนี้ไปสู่ความยั่งยืน และส่งต่อสิ่งที่ดียิ่งขึ้นให้คนรุ่นต่อไป
เราได้มี Product Innovation ปูน Hybrid Cement นะฮะซึ่งสามารถที่จะลดโลกร้อนได้ หกแสน ตันต่อปี พร้อมนะครับที่จะร่วมมือ Construction เพื่อการพัฒนาและก็การเติบโตอย่างยั่งยืนไปด้วยกัน
อี เอส จี คือแนวโอเน้นการเพิ่มสัดส่วนการใช้พลังงานทดแทน Zero Power เพิ่มสัดส่วนการใช้ไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน ศึกษา Carbon Capture Utilization and Storage หรือ ซี ซี ยู เอส เพื่อลด ซี โอ ทู จากกระบวนการผลิต
กราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่าท่าน อาจารย์กิต งานวันนี้มาจากคนทำงานจริงๆนะครับ ที่ทางสระบุรีเราได้บ่มเพาะ กลไกความร่วมมือในโปรเจกต์ต่างๆขึ้นมานะครับ วันนี้ก็จริงๆแล้วเราจะคุยเรื่องของ เอ็ม โอ ยู ก็เรียนปรึกษาท่านอาจารย์กิติว่ากับทางพี่เรียวว่านี่เราลงมาทำงานแล้วนะนะครับ แล้วเรากำลังจะเคลื่อนกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับสำหรับตัวสระบุรีแซนด์บ็อกซ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่ากับทางสหรัฐด้วยนะครับ แล้วก็ร่วมงานกับหลายภาคส่วนด้วย โดยเฉพาะสำหรับประเทศไทยนะครับ ที่จะทำให้จังหวัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดที่เป็น Net Zero Province นะครับ Net Zero City นะครับที่คุยกับนายกเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นจริงได้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ตื่นเต้นเป็นเพราะว่าเราพบว่าจากการวิจัยเนี่ยเราพบว่ากำลังของภาคประชาชนเนี่ยไม่พอ นะครับอันอาจจะผิดก็ได้นะครับเพราะว่าเราหารือกันอยู่ แต่ผมว่าสิ่งหนึ่งที่สระบุรีมีอยู่เนี่ยมันมี pain point แล้วก็เป็นโอกาสด้วย วันนี้เรามีโอกาสได้ ally นะครับอย่างที่ คุยกับทางพี่เลี้ยวพี่นันและพี่จุนตลอดมาว่ามีการ in line กันนะภาษา เอส ซี จี เนาะแต่เกิด harmonize ของการทำงานด้วยกันนะครับ ก็สำคัญที่สุดเลยก็มีได้โอกาสได้ ได้ได้พบกับทางท่านผู้ว่าแล้วก็ท่านท่านผู้บริหารจังหวัดประชาชนต่างๆเนี่ยสามารถที่ทำให้จังหวัดสระบุรีเนี่ยได้เห็นหน้าเห็นหลังกันภายในไม่กี่ปีข้างหน้า หัวใจสำคัญจุดที่เราจะปลดล็อกการลงทุนได้ เราพบว่าเงินเงินของจังหวัดเนี่ยครับ ไม่ได้มีเยอะมากนะครับไม่ได้มีเยอะมากลงทุนแล้วมันจะได้อะไรนะครับ ผมคิดว่าจังหวัดเราน่าจะเป็นจังหวัดแรกๆนะครับ ที่จะสามารถตอบคำถามได้ว่า Impact ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะความเหลื่อมล้ำที่เป็นโมเดลร่วมมือกันระหว่างการลงทุนนอกประเทศ การลงทุนในประเทศจากภาคเอกชนที่แข็งแรง และการลงทุนในในจังหวัดนะครับ เพื่อทำให้ทั้งทั้งภาคส่วนนะได้เห็นเป้าร่วม ซึ่งจะเป็นหมุดหมายสำคัญของประเทศเนี่ยคือ บี ซี จี Model นะครับซึ่งเราเรียกกันสั้นๆว่าเป็น เอส ซี จี Sandbox ของการเดินทางและก็คุณภาพชีวิตจะไปด้วยกัน ดังนั้นเนี่ยการพัฒนาเมืองสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นก็คือ อะไรคือระบบงานใหม่นะครับที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและก็สังคมด้วย ทางพี่หม่องแล้วก็ไปคุยกับทางพี่เลี้ยวได้หนึ่งว่า สองสาม งานเนี่ยพอมันอะไรกันโดยความร่วมมือของจังหวัดเนี่ยผมเชื่อว่าภายใน สามสี่ ปีเนี่ยสระบุรีน่าจะเห็นหน้าเห็นหลังนะครับภาพว่าเรากำลังจะพิสูจน์ว่าเมืองใหม่นะครับหรือว่าระบบงานใหม่ที่เกิดขึ้นบนฐานของ เอส ซี จี Model ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้จริงนะครับนำเอา policy สู่การปฏิบัติ ก็ขอบพระคุณมากครับ ผมคิดว่าวันนี้สระบุรีอยู่ นะครับเพราะว่าเพราะว่าเราคิดว่าเรากำลังจะให้ความหวังนะครับโดยเฉพาะกับรัฐบาลชุดใหม่ไม่ว่าใครจะมาก็แล้วแต่นะครับว่าเมืองไทยเรามีความหวังจริงๆขอบคุณมากครับ
ครับกราบขอบพระคุณธรรมนะครับ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนและยุทธศาสตร์องค์กรจากบพทครับแถลงความร่วมมือรวมถึงทิศทางการดำเนินงานร่วมกันครับท่านแรกการหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่หรือบพทขอเรียนเชิญครับ
ราชการจังหวัดนะครับท่านผู้บริหารส่วนราชการทั้งท้องที่ท้องถิ่นนะครับแล้วก็ฟังก์ชันในพื้นที่ เรียนท่านกรรมการผู้จัดการนะครับ นะครับเพราะว่าเราอยากจะมาแถลงความร่วมมือ นะครับโดยเฉพาะงานที่เราเข้าไป engage หรือ empower นะครับเสริมพลังกลไกในพื้นที่เนี่ยเราอยากให้เห็นอย่างนี้ครับเราอยากให้เห็นในสองมิตินะครับท่านผู้ว่าแล้วก็แขกผู้มีเกียรติครับประเทศและก็มิติของบริบทของโลกนะครับ ในอนาคตเนี่ยอย่างที่พี่ๆพี่เจริญชัยได้พูดถึงนะครับไม่ว่าจะเป็น climate change วิกฤตการณ์โควิดสภาพเศรษฐกิจที่มันเปลี่ยนไปนะครับที่เปลี่ยนไป สงครามกำลังจะมานะครับเราละเลยไม่ได้ว่าเราต้องมองโลกก่อนที่จะมามองไทยนะครับ วิกฤตการณ์ของโลกที่มันเป็น crisis แรงๆนะครับมี สองสาม ประเด็นเรื่องเศรษฐกิจ เชื่อไหมครับว่าตอนนี้เรากำลังจะยืนต้นตายนะครับ ข้อมูลเราชัดมากนะครับว่าผู้ประกอบการโดยเฉพาะ micro business เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ได้แค่สามเดือนนะครับเพราะเงินทุนหมุนเวียนเพราะขีดความสามารถในการประกอบการ เชื่อไหมครับว่าตัวเลขที่เราถ้อยแถลงอยู่ตลอดเวลาว่า จี ดี พี ของประเทศ growth จี ดี พี ของจังหวัด growth เนี่ยแต่ความเหลื่อมล้ำของเรา Gini coefficient คนรวยสุดและจนสุดต่างกัน ยี่สิบกว่าเท่าครับในประเทศไทย เห็นไหมครับ ว่าการมุ่งเน้นการส่งเสริมสภาพเศรษฐกิจโดยไม่ดูเรื่องกระจายรายได้เรื่องการเติบโตเชิงเศรษฐกิจหมุนเวียนในพื้นที่เนี่ย ทำให้เราไปอย่างผิดทิศทาง นะครับ crisis ส่วนที่สามก็คือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่เปลี่ยนไปการดุลอำนาจที่เปลี่ยนไปทำให้เราต้องมาวางตัวให้ดีวางตัวให้ถูกในบริบทของโลกนะครับเกิดขึ้นคนกลับไปอยู่ในพื้นที่แปดล้านคน แปดล้านคน นี่คือตัวเลขครับ นี่คือสภาพการครับแล้วเราจะสร้างงานนะครับจะให้คนแปดล้านคนที่กลับไปอยู่ในพื้นที่กลับไปอยู่ในจังหวัดทำอะไร ทำอะไร นะครับถ้าเราไม่มีอะไรรองรับนะครับถ้าเราไม่เอา growth engine กลไกการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างบริษัทใหญ่ทุนใหญ่ธุรกิจชุมชนขนาดใหญ่หรือขนาดกลางในพื้นที่ในจังหวัดมาร่วมมือกันแล้วสร้างงานเนี่ยสร้างการกระจายรายได้เนี่ยนะครับ growth มันจะโตแค่เศรษฐกิจมหภาคครับ อันนี้คือประเด็นสำคัญมากจึงเป็นที่มาของการก่อตั้งหน่วยบริหารจัดการทุนหรือบพทขึ้นมาครับท่านผู้ว่าและแขกผู้มีเกียรติครับ เราทำอะไรขจัดความยากจนอย่างเบ็ดเสร็จและแม่นยำระดับจังหวัดนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยเรามี Area Platform ที่เป็นจังหวัด Sandbox นะครับที่เป็นจังหวัดขจัดความยากจนเรามีระบบข้อมูลชี้เป้าความยากจนเมื่อกี้ได้รายงานให้พี่เจริญชัยและหลาย ๆ ท่านทราบเชื่อไหมครับว่าในขณะเดียวกันที่เรามีทุนใหญ่เรามีธุรกิจขนาดใหญ่ที่กระจายตัวอยู่ทั่วทุกภูมิภาคเลย แต่เรามีชาวบ้านพี่น้องประชาชนที่ยังตกหล่นจากระบบข้อมูล เชื่อไหมครับว่าเรายังมีพี่น้องประชาชนที่ไม่เคยมีผ้าอนามัยใช้ นะครับเรามีส่งงานวิจัยเข้าไปเชื่อไหมครับว่าจนเป็นที่มาของคำว่าครัวเรือนยากจนข้ามรุ่น นะครับ ครัวเรือนยากจนข้ามรุ่นส่วนที่สองเราทำเรื่องเศรษฐกิจฐานรากครับธุรกิจขนาดใหญ่ ที่ไปสู่ภาคการผลิตในพื้นที่นะครับ พูดเหมือนง่ายนะครับพูดเหมือนง่ายแต่ตอน
วัฒนานะครับผอ.บพทนะครับผมและท่านที่มีส่วนร่วมขออนุญาตเรียนเชิญคุณเจริญชัยเฉลียวเกรียงไกรครับกรรมการผู้จัดการบริษัทปูนซีเมนต์ไทยแก่งคอยจำกัดและก็ในนามของประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสระบุรีขอเรียนเชิญครับ
Keyword คำสำคัญน่าจะเป็นเรื่องของเรื่องการลงทุนพืชพลังงานนะครับ แล้วก็การพัฒนาพื้นที่ นะครับ อันนี้เป็นเป็นวัตถุประสงค์ของวันนี้นะครับที่เมื่อกี้ดูในคลิปไปแล้วนะครับ เล่าสั้นๆอีกครั้งก็คือ อี เอส จี ต่อไปเนี่ย ถ้าเจอ เอส ซี จี ที่ไหน ก็จะเจอ อี เอส จี ที่นั่น แล้วก็เจอไปยาวๆเลยนะ ไม่จะไม่เปลี่ยนแล้วนะครับ อี เอส จี ก็คือการดูแล ให้โลกนี้ลด นะครับ Net Zero คือลดตัวแก๊สเรือนกระจกนะครับ Go Green ก็คือทำทุกเรื่องให้มันเป็นเรื่องของธุรกิจสีเขียวนะครับ ลดความเหลื่อมล้ำ เมื่อกี้ที่อาจารย์กิติพูดไปนะครับ โลกนี้เป็นโลกของความเหลื่อมล้ำทั้งด้าน รายได้ความเป็นอยู่ แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีนะครับ ผู้ชายเป็นผู้ชายกับผู้หญิงอะไรต่างๆนะครับ ก็จะเป็นเป็นแนวที่จะไป ทั้งในประเทศแล้วก็ทั่วโลกนะครับ ต้องมาร่วมมือกัน นะครับทำทุกอย่างให้โปร่งใสแล้วก็ทำให้ทั่วโลกนะครับ อันนี้เป็นแนวที่เจอ เอส ซี จี ที่ไหนก็จะเจอเรื่องนี้ที่นั่นนะครับ สระบุรีแซนด์บ็อกซ์นะครับ ดูแล้วก็จะยากหน่อย แต่ว่าหน่วยงานทุกหน่วยงานในสระบุรีกับหน่วยงานระดับประเทศ กับทั่วโลกเนี่ยก็จะมาจับมือกันทำเรื่องต่างๆนะครับ เช่นทำพืชพลังงาน ทำเรื่องแสงอาทิตย์ ทำเรื่อง waste นะครับ การใช้ปูนลดโลกร้อนนะครับ การฟื้นฟูป่า การจัดการเรื่องการขนส่งใหม่ อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่เราจะค่อยๆขยับไปทีละเรื่องนะครับ รวมถึงภาคการเกษตรด้วย ที่หลักๆก็คงจะอยู่ตรงบพทตรงนี้ ตรงสภาอุตสาหกรรม หอการค้า แล้วก็ธนาคารนะครับ ที่จะมาผลักดัน ความร่วมมือเหล่านี้ให้เกิดขึ้นนะครับ สระบุรีแซนด์บ็อกซ์ที่เมื่อกี้อาจารย์กิติพูดถึงบ่อยๆ ก็คือความร่วมมือตรงนี้แหละนะครับ ในการผลักดันให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในระดับพื้นที่นะครับ ปลูกพืชพลังงานที่มันดูดซับแก๊สเรือนกระจกเนี่ยกลับมานะครับเป็นพลังงานที่หมุนเวียนได้นะครับโดยตามหลักการก็คือจะชะลอโลกร้อนลงไปได้เยอะเลยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ ต่างๆมานะครับในสระบุรีแซนด์บ็อกซ์ก็จะมีเรื่องของสิ่งที่จะลดโลกร้อนได้ก่อนนะครับอันนี้เป็นโมเดลที่เราจะทดลองนะครับถ้ามันทำได้ยาวๆเนี่ย หน้านี้มันจะบอกว่าเราจะลงทุนทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ช่วงบ่ายคงได้ไปดูพื้นที่ที่เราจะปลูก step อย่างไรบ้างอันนี้เป็นวิจัยที่เราร่างเอาไว้นะครับไป ถ้าเราเห็นแล้วว่าแนวนี้มันไปได้ทำแล้วกำไรเนี่ยมันจะขยายไปพื้นที่อื่น นะครับ อันนี้เราทำแค่หลักประมาณร้อยไร่นะครับจริงๆเราตั้งเป้าไว้เป็นหมื่นไร่นะครับที่จะทำพืชพลังงานตรงนี้นะครับซึ่ง เอารอบๆโรงงานก่อนนะครับอย่าไปทำไกลแล้วขนมานะครับยิ่งขนไกลก็ยิ่งโลกร้อนนะครับ การ เป็นปลายเชนที่จะรับตัวพืชพลังงานตัวนี้เข้าไปใช้นะครับแล้วก็ มีภาคส่วนที่อาจจะเป็นทางด้านจังหวัดทางด้านหน่วยงานในพื้นที่ที่จะต้อง พัฒนาโมเดลแบบนี้แหละแล้วก็ยกไปขยายผลที่อื่นนะครับ นี้เนี่ย เอส ซี จี มีความมุ่งมั่นว่าเมื่อกี้เห็นคำว่า Zero Coal นะครับภายในปี สองพันสามสิบ หรือ หก ปีครึ่งถัดจากนี้นะครับเราจะเลิกการใช้โคให้เหลือศูนย์เลยนะครับใช้เชื้อเพลิงทดแทนทั้งหมดเลยนะครับถามว่าเลิกวันนี้ได้ไหมได้เทคโนโลยีมีแต่เจ๊งแน่นอนนะครับแพงมากนะครับแพงมาก เทคโนโลยีที่มันเกิดใหม่วันนี้ยังแพงอยู่นะครับต้องอาศัยเวลาในการทำให้มัน ถูกลงนะครับเราคงไม่สามารถขายปูนไอ้ถุงละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทวันนี้ยังสามารถรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยกันได้แล้วก็ชุมชนรอบโรงงานก็จะได้เข้ามาเป็น partner นะครับในการทำให้เรื่องเหล่านี้มันเกิดขึ้นในการพัฒนาเชิงพื้นที่ให้มีรายได้ที่หมุนเวียน ได้อย่างยั่งยืนนะครับ
เราได้เล็งเห็นประโยชน์นะครับจากการปลูกพืชพลังงานทดแทนนะครับ ถือว่าเป็นมิติใหม่นะครับใน ตำบลบ้านป่าของเรานะครับ ด้านสิ่งแวดล้อมและก็ด้านทางสังคมนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ท่านได้สนับสนุนนะครับ งบประมาณในการริเริ่มในการทำโครงการนะครับ ก็หวังว่านะครับ จะเป็นการเติบโตนะครับทางด้านเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็รายได้ในชุมชนในตำบลนะครับ ในพื้นที่ของตำบลบ้านป่าเองนะครับ แล้วก็
บพทนะครับที่ให้โอกาสนะครับทางสระบุรีพัฒนาเมืองในการ ให้ทุนในการศึกษาวิจัยเพื่อ ศึกษาแนว เอส ซี จี ที่จัดเวทีนี้ขึ้นนะครับซึ่งถือว่าเรื่องของ climate change นะครับอยู่ทั้งโลกนะครับในอนาคต สระบุรีพัฒนาเมืองเป็นใครฮะผมขออธิบายนิดนึงนะครับ เราเป็นประชาชนคนหนึ่งของสระบุรี เราเป็นประชาชนกลุ่มหนึ่งของสระบุรี ซึ่งเราคิดว่าเราอยากเห็นเมืองสระบุรีในอนาคตเป็นเมืองที่น่าอยู่ มีชีวิตที่ดีนะครับ มีคนในสระบุรีมีความคงไม่ใช่สิ่งที่เราจะคิดเอาเองคนเดียวหรือกลุ่มเดียวนะครับ โดยที่ไม่มีพื้นฐานของข้อมูลนะครับ ผมคิดว่าปัจจุบันเนี่ยเรื่องของข้อมูลเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ดังนั้นบพทเนี่ยให้โอกาสนะครับกับทางสระบุรีพัฒนาเมืองในการที่จะเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วการทำการศึกษาวิจัยนะครับ ซึ่งโครงการที่จะนำเสนอวันนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องของสระบุรีฟู้ดวัลเล่เราคิดว่าเมืองที่น่าอยู่เนี่ยนะครับ ต้องเป็นเมืองที่ประกอบไปด้วยสี่ส่วนสำคัญนะครับ ส่วนแรกก็คือเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องนะครับ คือถามว่าถ้าเกิดว่าคนยากจน คนอดอยาก เรื่องของเศรษฐกิจปากท้องเป็นเรื่องที่สำคัญ และถามว่าอนาคตของสระบุรีจากวันนี้ไปอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ย ประชาชนจะดำรงอาชีพอะไร จะมีชีวิตมีรายได้ที่ดีขึ้นได้อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องแรกอันนี้คือเรื่องที่สำคัญ เรื่องศึกษา ผมคิดว่าการที่เราจะเดินไปข้างหน้าแล้วแข่งขันนะครับกับของเทคโนโลยี disruption ในปัจจุบันนะครับ ผมคิดว่าสี่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราค้นพบว่าพัฒนาเมืองควรจะต้องช่วยกันสนับสนุนและส่งเสริมรวมถึงภาคประชาชนและภาคประชาสังคมต้องร่วมมือกันนะครับสำหรับสระบุรีฟู้ดวัลเล่เป็นโครงการวิจัยที่เราคิดว่า ทำอย่างไรให้สระบุรีซึ่งมีศักยภาพนะครับสามด้านหลักนะครับของประเทศนะครับคำถาม สิ่งที่เราเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญก็คือว่า ทำอย่างไรให้เกษตรเนี่ยมี productivity เพิ่มขึ้นนะครับมีเทคโนโลยีทางชีวภาพและการแปรรูปอาหารมาช่วยทำให้ราคาของผลผลิตทางด้านการเกษตรสูงขึ้นนะครับแล้วก็สามารถผลิตเรื่องของอาหารแห่งอนาคตได้ นะครับ เรื่องของฟู้ดวัลเล่ยังส่งเสริมเรื่องของ อุตสาหกรรม บี ซี จี นะครับซึ่งเป็นนโยบายหลักครัวไทยสู่ครัวโลกด้วยนะครับ ถามว่าประโยชน์ของการพัฒนาฟู้ดวัลเล่เนี่ยมีอะไรบ้างก็คือเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นนะครับเรามีเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ถึง หมื่น ตำแหน่งนะครับเรื่องของการลงทุนในภาคอุตสาหกรรมสีเขียวและการพัฒนาเมืองนะครับจะทำให้สระบุรีเป็นสระบุรีแซนด์บ็อกซ์อย่างที่ว่าของประชาชนในอนาคตการใช้เทคโนโลยีและก็การต่อยอดเรื่องของการผลิตอาหารที่ใช้นวัตกรรมเข้ามาร่วมนะครับ จังหวัดสระบุรีมีจุดแข็งอยู่สามด้านนะครับคือเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของโลจิสติกส์ซึ่งเราพูดเสมอแล้วก็เรื่องที่แข็งที่สุดของเราก็คือเรื่องของระบบรางนะครับ ผมคิดว่าเรื่องของระบบรางนี้จะช่วยทำให้เราเนี่ยกระจายสินค้าไปได้ทั่วภูมิภาคของประเทศในต้นทุนที่ต่ำลงนะครับรวมถึงกระจายสินค้าไปยังทั่วโลกนะครับจุดแข็งในเรื่องของการเป็นฮับเรื่องระบบรางนอกเหนือจากนั้นยังมีเรื่องของรถไฟความเร็วสูงนะครับมอเตอร์เวย์ต่างๆนะครับเกษตรไม่ว่าจะเป็นข้าวมันสำปะหลังข้าวโพดอ้อยนะครับและอื่นๆอีกมากรวมถึงปศุสัตว์ไม่ว่าจะเป็นไก่แพะแกะนะครับ เรามีจุดแข็งด้านหนึ่งก็คือเรามีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอยู่ในพื้นที่ ซึ่งมีงานทางด้านงานวิจัยนวัตกรรมทางด้านการแปรรูปอาหารให้มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น จะช่วยทำให้สระบุรีเนี่ยมีความชัดเจนนะครับว่าจะเป็นเมืองที่เป็นศูนย์กลางของการผลิตอาหารในอนาคตได้นะครับ เราทำการศึกษาโดยศึกษา โมเดลต่างๆของประเทศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในอิตาลีนะครับในเนเธอร์แลนด์ในเดนมาร์กในเกาหลีนะครับในสิงคโปร์นะครับเพื่อจะดูว่าสัดส่วนของการการลงทุนในแต่ละที่เป็นอย่างไร และสระบุรีเนี่ยมีความเหมาะสมที่จะลงทุนในรูปแบบไหนนะครับซึ่งมีรายได้ต่ำที่สุดแล้วก็ออกแบบนะครับเรื่องขององค์ประกอบในโครงการก็จะมีอยู่สามส่วนหลักๆก็คือเป็นเรื่องของ industry อุตสาหกรรม เป็นเรื่องของ commercial ในพื้นที่แล้วก็ residential แล้วก็เรื่องของการ บ่มเพาะตัว นวัตกรรมอาหารนะครับ ก็จะมีเรื่องของโลจิสติกเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราควรจะต้องมีเรื่องของ
ที่ซึ่ง เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับที่ทาง จังหวัดสระบุรีเราได้รับเกียรติแล้วก็ได้ เหมือนกับได้รับการช่วยเหลือนะครับในด้านงานวิจัย ซึ่ง ในการพัฒนาประเทศเรานั้นนะครับที่ผ่านๆมา ซึ่ง โดยประสบการณ์ตรงของผมเนี่ยนะครับรับราชการมาตั้งแต่ เป็นพนักงานเป็นปลัดอำเภอเป็นนายอำเภอมาเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในการพัฒนาอะไรต่างๆข้อมูลอะไรต่างๆที่เราได้รับเนี่ย ก็จะเป็นของเราเองที่ไปสำรวจมานะครับ เป็นการคิดข้อมูลจาก จากตัวเราเองที่ที่เรา ตัดสินเอาเองนะครับคิดเอาเอง ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจาก ข้างบนก็คือนโยบายที่ลงมาจากข้างบนก็คือ หน่วยงานที่บังคับบัญชานะครับ ซึ่งในวันนี้ในในส่วนของเราเนี่ยซึ่งได้รับทราบจากท่าน อาจารย์ โทษชื่อของอาจารย์นะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยที่ของของข้อมูลของเราเนี่ยนะครับว่าการกระจายรายได้การ แรงงานอะไรต่างๆเรานี่จะดีแต่ถ้าด้าน ครอบครัวนะครับด้านครอบครัวก็คือความอบอุ่นความมีความสุข ของ ดัชนีความชี้วัดของมีความสุขนั่นแหละนะครับว่า บ้านเรานั้นก็ยังยังอยู่ระดับท้ายๆของประเทศซึ่งเป็นเรื่องที่น่าตกใจซึ่งเรื่องแบบนี้ซึ่งเราไม่รู้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ ของบริษัทสระบุรีพัฒนาเมืองที่ที่ได้ทางปตท.ไปพัฒนาวิจัยเนี่ยนะครับก็มาทราบอีกว่านมของเราที่ มีปริมาณมากเนี่ยนะครับซึ่ง เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วปกติเราไปออกพื้นที่ที่มวกเหล็กไปเนี่ยนะครับก็จะมี คนที่เลี้ยงวัวนะครับเลี้ยงวัวนมเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ เราก็เข้าใจว่าเขาเก่งแล้วการพัฒนาอะไรต่างๆของเขาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ทาง จังหวัดสระบุรีเรานั้นได้ ถือว่ามีหอการค้าสภาอุตสาหกรรมรวมถึงบริษัทพัฒนาเมือง ได้มีความกระตือรือร้นแล้วก็มีความคิดก้าวหน้านะครับที่จะช่วยพัฒนาจังหวัดเรานะครับทางโดยเฉพาะทาง เอส ซี จี ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่เป็นหน่วยเริ่มต้น มหาวิทยาลัยที่จะมาช่วยนะครับในการ วิจัยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับรวมถึงเป็นการที่จะเริ่มต้นถึงแม้เป็นจุดหนึ่งของจังหวัดเรานะครับ นี่นะครับผม แล้วก็ทางหัวหน้าส่วนราชการซึ่งวันนี้ก็มาหลายท่านนะครับท่านเกษตรจังหวัดท่านคลังจังหวัดท่านทสจนะครับทางท้องถิ่น ทางท่านนายอำเภอเนี่ยนะครับก็จะต่างๆนะครับแล้วก็จะนำไป ขยายผลนะครับซึ่งคุยกับทางอาจารย์ว่า ในรอบต่อไปเนี่ยว่าจะขอเชิญทางทางท่าน ทุกท่านนะครับที่ขึ้นมาถ้อยแถลงวันนี้นะครับอยากจะมาพูดคุยกับทางท่านนายอำเภอ แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการในวงเล็กๆสักวันหนึ่งนะครับก็ก็ในส่วนราชการ ที่ที่คิดว่ามีความสำคัญกับจังหวัดเรานะครับรวมถึงผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ที่มีความสนใจอะไรต่างๆเนี่ยนะครับได้มาพูดคุยแล้วก็ แนวทางนะครับซึ่งเปลี่ยนไปเยอะนะครับอย่างพี่เจริญชัยหนีไปอยู่เชียงใหม่แล้วเนี่ยอีกหกปี ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะย้ายบ้านไปอยู่เชียงใหม่ดีว่าย้ายบ้านไปอยู่ลำพูนดีหรือเปล่านะครับเพราะบ้านอยู่ที่ปทุมอาจจะน้ำท่วมซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่ตลกนะครับมันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้แล้วก็แล้วมันก็ร้อนจริงๆนะครับทุกวันนี้นะครับเราจะได้เป็นจุดเริ่มต้นของของจังหวัดเรานะครับแล้วก็อาจจะเป็น จุดเริ่มต้นของประเทศไทยที่จะ ช่วยในการพัฒนาแล้วก็ในการลดคาร์บอนให้เป็นศูนย์ให้ได้นะครับในอนาคตก็เพื่อที่เราจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขครับขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งครับสวัสดีครับ
กราบขอบพระท่านผลดำธรรมเป็นอย่างสูงครับไป ก็เป็นการส่งท้ายและก็สรุปนะครับในการที่เขาแถลงข่าวในวันนี้ เชิญท่านอาจารย์เอ็นนูซื่อสุวรรณครับกรรมการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติได้ขึ้นกล่าวสรุปในการแถลงข่าววันนี้ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ อาจารย์กิตินะครับท่านผู้การเจริญชัยนะครับ ท่านตรวจราชการแล้วก็หน่วยงานองค์กรต่างๆนะครับที่มาร่วมกันวันนี้ ผมเมื่อกี้ก็ได้เรียนท่านผู้จัดการไปบอกว่าเราเจอกันเมื่อสี่ห้าเดือนก่อนเนาะแล้วเราก็ได้สัญญากันไว้ว่า เอส ซี จี จะทำสิ่งเหล่านี้นะครับ พอได้รับการติดต่อจาก อาจารย์กิติบอกว่าโอ้จัดการนี้ผมเลย cancel งานอื่นหมดเลยนะ เพื่อจะมา เอส ซี จี ที่นี่นะครับ ก็ภาคภูมิใจนะในการที่เราได้ทำสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าเมื่อปี หกหนึ่ง ผมมีโอกาสเป็นประธานกรรมการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมนะครับ แล้วก็โชคดีมีทีมของอาจารย์กิติไปช่วยผมนะแม่บทนะครับ ที่ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติที่สี่ที่ผมเป็นประธานเนี่ย เราเขียนแผนแม่บทเรื่อง เศรษฐกิจฐานรากนะครับ เราเขียนเรื่องของพลังสังคมนะครับ แล้วก็เราได้เขียนเรื่องเกี่ยวกับเมือง <laughs> ที่อาจารย์ปุ่นตอนนี้ช่วยดูแลอยู่นะครับ พอเราพูดกันนะอาจารย์กิติเราบอกว่าเอ๊ะเราเขียนไปนะเขียนดีๆนะแต่แล้วเขาจะทำเปล่าวะการทำงานยากๆเนี่ยนะครับ ผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์ประเวศนะอาจารย์ประเวศบอกว่าเรื่องยากเนี่ยต้องทำสามเรื่องนะเรื่องที่หนึ่งคือต้องทำเรื่ององค์ความรู้ ถ้าเราเขียนเรื่องใหม่ๆไปเนี่ยก็เอ๊ะเขาอยากทำนะแต่ไม่รู้ทำยังไง หรือคนพูดก็บอกเอ๊ะที่อเมริกาทำอย่างนี้เกาหลีทำนี้ญี่ปุ่นทำนี้ไทยอาจารย์กิติไปเป็นผอ.บพทนะ ก็เลยทำโปรเจกต์พวกที่เราเขียนนะ เออเราทำงานวิจัยนะแล้วก็คนที่จะช่วยทำเรื่องนี้ในแง่องค์ความรู้เราก็ต้องใช้มหาลัยในพื้นที่นะครับเป็นหลัก แล้วก็ทำยังไงที่จะให้เกิดพลังสังคมเราบอกนั้นแต่ละเรื่องที่มีงานวิจัยต้องมีทุกภาคส่วนเข้ามาร่วมกันนะ ถ้าหากว่าสามารถทำได้อย่างนี้นะครับมันก็จะเป็นองค์ความรู้นะ
ครับผมขออนุญาตจับมือเป็นความร่วมมือนะครับผมครับได้ครับผม ขอเสียงปรบมือด้วยครับความร่วมมือของทุกฝ่ายทั้งบพทวันนี้นะครับขออนุญาตเชิญขออนุญาตขยับมาข้างหน้าอีกนิดนึงครับทุกท่านครับอ่าช่างภาพโอเคไหมครับ
ได้ครับ แล้วขออนุญาตเฉียงเฉียงเข้านิดนึง
โอเคครับ
เพราะนะครับมันมันต้องถอย